สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาแจกสูตรกล้วยม้วนฉาบหวาน พร้อมบอกเคล็ดลับวิธีการทำอย่างละเอียดทุกขั้นตอน ดูจบคลิปสามารถทำกินทำขายสร้างอาชีพได้เลยค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาทำในส่วนของน้ำเชื่อมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ จากนั้นก็ตั้งหม้อค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดไฟนะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป เกลือป่น น้ำตาลทรายขาว ในส่วนของน้ำตาลแนะนำให้ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ เพราะจะทำให้กล้วยของเรากรอบและกรอบนานค่ะ เสร็จแล้วเปิดไฟในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางนะคะ จากนั้นก็คนไปจนกว่าน้ำตาลจะละลายค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คนจนน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลย เสร็จแล้วเราก็จะใส่ใบเตยค่ะ ในส่วนของใบเตยแนะนำให้หั่นชิ้นประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันดีเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วใส่เนยเค็ม ส่วนยี่ห้อก็ตามที่ขึ้นให้เลยนะคะ พอใส่เนยลงไปเสร็จก็คนให้เนยละลายเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะปิดแก๊ส แล้วก็ยกออกไปพักไว้ให้คลายร้อนค่ะ ส่วนในขั้นตอนการต้มน้ำเชื่อมเราจะไม่ใช้เวลาต้มนานนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมปอกกล้วยกันเลยค่ะ ก็เตรียมน้ำเปล่าไว้ด้วยนะคะ ไว้สำหรับแช่กล้วยค่ะ ส่วนกล้วยที่เราใช้ในวันนี้เราใช้เป็นกล้วยน้ำว้าดิบนะคะ ก็ใช้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็จะใช้ลูกใหญ่หน่อยนะคะ เวลาม้วนจะได้ม้วนง่าย ต่อไปเราก็จะนำกล้วยมาตัดหัวตัดท้ายค่ะ แล้วก็นำลงไปแช่ไว้ในน้ำเปล่า การที่เราแช่กล้วยในน้ำเปล่าแบบนี้จะช่วยทำให้ยางกล้วยหลุดออกไปนะคะ ตอนที่เราปอกก็จะได้ปอกง่ายค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตัดหัวตัดท้ายกล้วยเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มปอกกันเลย ก็ให้เราเตรียมน้ำเปล่า แล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นเกลือป่นนะคะ จากนั้นก็คนให้เกลือละลาย ต่อไปเราก็จะปอกกล้วยค่ะ ส่วนในขั้นตอนการปอกเปลือกกล้วยนะคะ เราก็ใช้เป็นมีดปอกผลไม้ค่ะ ถ้าใครไม่มีแบบนี้ก็สามารถใช้เป็นมีดสองคม หรือจะใช้เป็นวิธีการแกะเปลือกกล้วยก็ได้ค่ะ ในส่วนของมีดปอกผลไม้ เราก็ใช้ปอกกล้วยเป็นประจำนะคะ ก็จะสังเกตว่ามียางกล้วยดำๆติดอยู่นะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะปอกกล้วยไปจนกว่าจะหมด ค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปอกกล้วยเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะแช่กล้วยในน้ำเกลือแบบนี้ สี่สิบ นาที ผิวกล้วยของเราจะได้ไม่ดำค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แช่กล้วยในน้ำเกลือครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปเทน้ำทิ้ง แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ ตอนนี้กล้วยที่เราพักไว้ก็สะเด็ดน้ำดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาสไลด์ค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นมีดสไลด์กล้วยแบบนี้นะคะ ถ้าใครต้องการเราจะแปะพิกัดไว้ให้ด้านล่างของคลิป สามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ได้เลยค่ะ ในส่วนของมีดสไลด์นะคะ สามารถปรับความหนาบางได้ตามความชอบนะ ส่วนของเราก็จะใช้ความหนาบางอยู่ที่หนึ่งมิลค่ะ พอสไลด์แผ่นกล้วยเสร็จนะคะ เราก็จะมาม้วนให้ดูค่ะ ในขั้นตอนการม้วนก็ไม่ยากนะคะ ให้เราหยิบแผ่นกล้วยขึ้นมา จากนั้นก็ม้วนแผ่นกล้วยเข้าหากันแบบนี้ค่ะ พอม้วนเสร็จนะคะ ก็ให้เรากดบีบลงไปที่แผ่นกล้วยด้วยนะ เพื่อให้แผ่นกล้วยได้ติดกันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะทำให้ดูอีกหนึ่งแผ่นดูตามได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ม้วนแผ่นกล้วยเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพักแผ่นกล้วยไว้ให้เซ็ตตัว สามสิบ นาที ทำแบบนี้เวลาที่เรานำไปทอด แผ่นกล้วยของเราจะได้ไม่คายตัวนะคะ ตอนนี้เราก็ได้พักกล้วยม้วนไว้ครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำกล้วยไปทอดกันเลยค่ะ โดยในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งน้ำมันรอจนร้อนดีแล้วนะคะ ส่วนไฟที่ใช้ก็ใช้เป็นไฟกลางค่อนแรงค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะทยอยใส่ในส่วนของกล้วยม้วนลงไป ในขั้นตอนนี้ก็อย่าทำแรงเกินไปนะคะ เดี๋ยวกล้วยของเราจะคายตัวค่ะ ในขั้นตอนการทอดกล้วยม้วนนะคะ ไม่แนะนำให้ใส่กล้วยลงไปเยอะ เพราะจะทำให้กล้วยทับกันนะคะ แล้วก็จะทำให้กล้วยของเราทรงไม่สวยค่ะ ก็ให้ใส่ลงไปประมาณนี้ก็พอนะ พอใส่ลงไปเสร็จก็อย่าเพิ่งคนนะคะ รอให้กล้วยเซ็ตตัวก่อน พอกล้วยเริ่มเซ็ตตัวแบบนี้ค่อยให้เรากลับด้านค่ะ ในขั้นตอนนี้ย้ำเลยนะคะ ถ้ากล้วยยังไม่เซ็ตตัวก็อย่าเพิ่งคนแบบนี้นะคะ เพราะจะทำให้แผ่นกล้วยคายตัวค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราก็จะทอดกล้วยไปจนกว่าจะสุกค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทอดกล้วยม้วนของเรามาจนสุกได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะตักขึ้น แล้วก็นำไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ พอตักกล้วยออกไปหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทยอยนำกล้วยลงไปทอดรอบใหม่ เวลาทอดก็ให้เราทำเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราก็จะทอดกล้วยของเราไปจนกว่าจะเสร็จ จากนั้นค่อยมาดูกันค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ก็จะสังเกตว่าแผ่นกล้วยของเราหลุดหรือว่าคายตัวออกไปบ้างนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทอดกล้วยเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพักไว้ให้คลายร้อนก่อนค่ะ ตอนนี้กล้วยที่เราพักไว้ก็คลายร้อนดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำน้ำเชื่อมมาผสมเลยค่ะ พอใส่น้ำเชื่อมลงไปเสร็จนะคะ เราก็จะใช้วิธีการเขย่าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ไม่ต้องกลัวว่าน้ำเชื่อมจะไม่เกาะแผ่นกล้วยนะคะ สูตรที่เราทำในวันนี้ตัวน้ำเชื่อมเกาะที่แผ่นกล้วยดีมากเลยค่ะ พอเราคลุกส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ จากนั้นเราก็จะตักแยกในส่วนของน้ำเชื่อมและกล้วยออกจากกันค่ะ ในขั้นตอนนี้ไม่แนะนำให้แช่กล้วยในน้ำเชื่อมนะคะ เพราะจะทำให้แผ่นกล้วยของเรานิ่ม เวลาที่เรานำไปฉาบกล้วยของเราจะไม่กรอบค่ะ และในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งน้ำมันรอจนร้อนดีแล้วนะคะ จากนั้นก็ใส่แผ่นกล้วยลงไปทดสอบค่ะ พอกล้วยของเราลอยตัวขึ้นมาเร็วก็แสดงว่าน้ำมันใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กล้วยม้วนของเราลงไปฉาบค่ะ ส่วนการใช้ไฟในขั้นตอนนี้เราใช้เป็นไฟกลางค่อนแรงนะคะ พอใส่กล้วยลงไปเสร็จเราก็จะคนกลับด้านไปมา เพื่อให้กล้วยของเราสุกเสมอกันดีค่ะ ส่วนในขั้นตอนการทอดนะคะ ก็ให้เราสังเกตที่ฟองอากาศ ถ้าไม่มีฟองอากาศก็แสดงว่ากล้วยของเราสุกดี ก็ให้เราตักขึ้นได้เลยค่ะ ส่วนในขั้นตอนการฉาบกล้วยรอบที่สองเราจะไม่ใช้เวลาทอดนานนะคะ เพราะถ้าทอดนานเกินจะทำให้น้ำเชื่อมที่อยู่ก้นกระทะไหม้ค่ะ พอตักกล้วยออกมาหมดแล้ว จากนั้นก็ให้เรารีบนำกล้วยลงไปทอดรอบใหม่นะคะ ในขั้นตอนนี้ไม่แนะนำให้พักไว้นาน เพราะจะทำให้น้ำเชื่อมที่อยู่ในกระทะไหม้ค่ะสำหรับวิธีการฉาบกล้วยก็ให้เราทำเหมือนเดิมนะคะ กลับด้านไปมาจนกว่ากล้วยของเราจะสุกดี จากนั้นค่อยตักขึ้นค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ฉาบกล้วยม้วนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลย แต่ในขั้นตอนนี้กล้วยของเรายังไม่คลายร้อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกระจายตัวกล้วยออกจากกัน แล้วก็พักไว้ให้คลายร้อน จากนั้นค่อยมาจัดใส่ถุงกันค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ก็จะได้ยินว่าเสียงกล้วยของเรากรอบมากเลยนะคะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีทำกล้วยม้วนฉาบหวาน สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำกินทำขายได้จริงค่ะ ที่สำคัญขนมกล้วยของเรามีความกรอบอร่อยไม่อมน้ำมัน และเก็บได้นานนะคะ ส่วนขนาดของถุงก็ตามที่ขึ้นให้เลยนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจเดี๋ยวเราจะแปะพิกัดไว้ให้ด้านล่างของคลิป สามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์สินค้าของเราได้เลยค่ะ ในส่วนของรสชาตินะคะ ก็จะออกมาหวานกำลังดี มีความกรอบอร่อยหอมมันลงตัวมากค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ